ดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูอุนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะคะ มาดูเนาะ มนุษย์นะคะ และสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ เพื่อการดำรงชีวิต เพื่อการที่จะต้องการเอาตัวรอดนะคะ หากเราใช้ทรัพยากรธรรมชาติโดยแบบไม่ระวังนะคะ อาจเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆได้ แล้วก็ผลกระทบก็มาถึงมนุษย์ด้วยนะคะ เนื่องจากทรัพยากรธรรมชาติบางประเภทนะคะ เช่น ป่าไม้นะคะ หมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ได้อีกนะคะ แต่ต้องใช้ระยะเวลานานมากนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องช่วยกันรักษาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ ตัวอย่างการทำลายทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะลูก อ่ามาดูโรงงานปล่อยควันพิษนะคะ โรงงานนี้จะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะคะ เขาก็จะปล่อยควันพิษออกมา ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกนะคะ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ทีนี้อากาศก็เป็นยังไงลูก อากาศก็ไม่บริสุทธิ์นะคะ ก็ทำให้เป็นยังไงลูก เกิด เอ่อ เกิดมลภาวะ เอ่อ เอ่อ พิษ แล้วก็อากาศนะคะ อากาศก็เป็นพิษนะคะ อ่า มาดูทิ้งขยะในแหล่งน้ำ อ่า ถ้าใครเคยทิ้งขยะในแหล่งน้ำ นักเรียนมาดู เราทิ้งไปตรงนั้นนะลูก เราไม่รู้หรอกว่าผลกระทบในอนาคตมันจะเป็นยังไง อ่ะ ถ้าสมมุติขยะมันมารวมกันกองกองมันก็จะเป็นแบบนี้ ทำให้แหล่งน้ำเน่าเสีย แม่น้ำเน่าเสียนะคะ ทีนี้อะไรอยู่ในน้ำ ก็พวกสัตว์ต่างๆที่มันอยู่ในน้ำนะคะ แล้วก็พืชนะคะ ทีนี้ทำยังไง ทำ อ่า ถ้าเราทิ้งขยะมันจะเป็นอะไรนะคะ ก็สัตว์ต่างๆก็จะตายนะคะ สิ่งมีชีวิตที่ดำรงอยู่ใต้น้ำนะคะ ก็จะตาย ตายได้นะคะ แล้วทำอาจ อาจ อาจทำให้เกิดน้ำเน่าเสียนะคะ สมัยก่อนนะคะ นักเรียนเคยดูละครไหมลูก ที่ประมาณว่า เอ่อ ชาวบ้านนะคะ จะลงไปอาบน้ำในแม่น้ำลำคลองนะคะ เดี๋ยวนี้นักเรียนว่าทำได้ไหม ครูว่าทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ย ปัจจุบันเรามีทั้งขยะ มีทั้งถุงพลาสติก มีทั้งอะไรตั้งเยอะตั้งแยะนะคะ ทิ้งลงไปในแม่น้ำนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูเวลาเราไปลอยกระทง พอลอยเสร็จเป็นยังไงลูก ก็ไม่มีคนมาสนใจ ถูกไหมคะ น้ำก็ทำให้แม่น้ำมันเน่าเสียเหมือนกันนะคะ ถึงมันจะเป็นพวกใบตอง มันก็ทำให้แม่น้ำเน่าเสียเหมือนกันนะคะ อ่า มาดูตัวอย่างการรักษาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็เราปลูกต้นไม้นะคะ ที่เราส่งพวก อ่า ส่งป สี่ ป สี่ ป ห้า ป หก อย่างเงี้ยลูกที่ตัวแทนไปปลูกต้นไม้นะคะ ก็เพื่อช่วยรักษาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะคะ ช่วยกันรณรงค์นะคะ ให้รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยร่วมใจกันลดใช้ถุงพลาสติกนะคะนะคะ ให้ใช้ถุงผ้า หรือจะเป็นอะไรก็ได้ที่เรา นำมาจากบ้านจะอาจจะเป็นกระเป๋าใบใหญ่ๆก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเรา ลดใช้ถุงพลาสติกนะคะ สังเกตเซเว่นเดี๋ยวนี้เขาเขาไม่มีแจกนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ซื้อเยอะๆนะคะ หอบกลับไม่ได้เขาก็จะมีถุงขายให้นะคะ ถุงละบาทกับถุงละสามบาทหรือเปล่าครูไม่แน่ใจนะคะ หรือนั่นแหละนะคะอ่าเดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอนะคะ ให้นักเรียนดูนะลูกนะ
ในปัจจุบัน ใครหลาย ๆ คนอาจจะเคยชินในการซื้อสิ่งของ โดยใส่ถุงพลาสติกหลาย ๆ ใบ การทิ้งขยะเรี่ยราดไม่เป็นที่ เกิดจากความมักง่ายและขาดจิตสำนึกถึงผลเสียที่เกิดขึ้น เป็นสาเหตุที่พบขยะจำนวนมาก จะเห็นได้จากการทิ้งขยะลงตามแหล่งน้ำ ถนน ที่สาธารณะ ขยะเหล่านี้ทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมที่แก้ไขได้ยาก ก่อให้เกิดมลภาวะ มลพิษ ส่งผลเสียต่อสิ่งมีชีวิตในโลก ซึ่งสิ่งแวดล้อมมีความสำคัญอย่างไร เรามาศึกษาด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความสำคัญของสิ่งแวดล้อมกันนะคะ เอ๊ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าสิ่งแวดล้อมหมายถึงอะไร สิ่งแวดล้อมหมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ทั้งสิ่งมีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิต สิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า และไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า รวมทั้งเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม สิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมในธรรมชาติล้วนมีส่วนเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน จึงทำให้เกิดความสมดุลของธรรมชาติ เด็กๆทราบไหมคะว่าประชากรคืออะไร ประชากร หมายถึง กลุ่มสิ่งมีชีวิตเดียวกันที่อาศัยอยู่ในพื้นที่หนึ่งๆนั่นเองค่ะ อย่างเช่น ประชากรของมด ประชากรของมนุษย์ เมื่อจำนวนประชากรของมนุษย์เพิ่มมากขึ้น ความหนาแน่นของประชากรก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน ในปี สองพันยี่สิบ ประเทศไทยมีประชากรประมาณ เจ็ดสิบ ล้านคน ประชากรทั่วโลกประมาณ เจ็ดพันสามร้อย ล้านคน โห เยอะมากเลย พวกเราทราบไหมคะว่า เมื่อโลกของเรามีทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัด ประชากรของมนุษย์เพิ่มขึ้น ความต้องการทรัพยากรธรรมชาติจึงเพิ่มขึ้น ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติมีจำนวนลดน้อยลง ทั้งหมดนี้เกิดจากฝีมือมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้ทำลายป่า การเผาป่า การทิ้งขยะลงไปในแหล่งน้ำ การใช้พลังงานที่ฟุ่มเฟือยทำให้เกิดมลพิษนั่นเองค่ะ สาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ หนึ่ง คือการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากร เนื่องจากประชากรมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นมากขึ้น นำมาซึ่งความต้องการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในการดำรงชีวิต ส่งผลให้เกิดการบุกรุกทำลายสิ่งแวดล้อม จนนำไปสู่การเสียสมดุลทางธรรมชาติได้ สอง การขยายตัวเมืองและทางเศรษฐกิจ สาม ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี อย่างเช่น ยาฆ่าแมลง หรือสารเคมีต่างๆ มาใช้เพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ทำให้เกิดสารตกค้างในดิน แหล่งน้ำ และระบบนิเวศ ซึ่งเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต ยานพาหนะที่ใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิง ก็ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ เช่น รถยนต์ เครื่องบิน เรือ รถไฟ และรถจักรยานยนต์ค่ะ เครื่องปรับอากาศหรือแอร์ เครื่องปรับอากาศก็เป็นตัวทำลายสิ่งแวดล้อม เนื่องจากเครื่องปรับอากาศมีสาร ซี เอฟ ซี เป็นสารทำความเย็นที่ใช้ในการผลิตแอร์ สามารถทำลายชั้นบรรยากาศให้เป็นรูโหว่ ทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกได้ค่ะ ข้อที่สี่ การใช้พลาสติกและการทิ้งขยะไม่ถูกที่ ทำให้ธรรมชาติเสียสมดุล ระบบนิเวศของสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมได้รับความเสียหาย พวกเราทราบหรือไม่ ถุงพลาสติกหนึ่งใบใช้เวลาในการย่อยสลายถึง สี่ร้อยห้าสิบ ปีเลยนะ ข้อที่ห้า โรงงานอุตสาหกรรมปล่อยน้ำเสียลงในแหล่งน้ำ ทำให้น้ำเกิดการเน่าเสียมีกลิ่นเหม็น สิ่งมีชีวิตในน้ำไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ และไม่สามารถใช้น้ำในการอุปโภคบริโภค ทำให้เกิดมลพิษทางน้ำในปัจจุบัน ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม มลพิษทางน้ำ จากการที่มนุษย์ไร้จิตสำนึกไม่รักษาสิ่งแวดล้อม โดยการทิ้งขยะปล่อยของเสียลงในแหล่งน้ำ ทำให้น้ำเกิดความสกปรกมีกลิ่นเหม็น เลยทำให้สิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์น้ำตายในที่สุดค่ะ มลพิษทางอากาศ ควันที่เกิดจากการเผาไหม้ของป่า การเผาไหม้ของเชื้อเพลิงที่มาจากท่อไอเสียรถ ส่งผลทำให้อากาศไม่บริสุทธิ์ ก่อให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นผลเสียต่อสุขภาพและการดำรงชีวิตของมนุษย์ ต่อมาเราจะมาเรียนเรื่องของระบบการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม สี่ อาร์ Reduce คือ ลดการใช้ Reuse คือ การใช้ซ้ำ Recycle คือ การนำกลับมาใช้ใหม่ Repair คือ การซ่อมแซมนั่นเองค่ะ อาร์ ตัวที่หนึ่ง Reduce เมื่อเราไปซื้อของเราควรลดใช้ถุงพลาสติก มาใช้ถุงผ้าแทนนะคะ หรือเมื่อเราเดินทางไปสถานที่ใกล้ๆ ควรลดใช้รถที่ใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิง และเราควรหันมาใช้เป็นจักรยานแทน เพื่อลดมลพิษทางอากาศ ทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ ต่อมา อาร์ ตัวที่สอง Reuse คือการนำวัสดุกลับมาใช้ซ้ำ โดยไม่มีการแปรสภาพใดๆทั้งสิ้น เช่น เมื่อเราใช้ขวดน้ำที่น้ำหมดแล้ว ก็สามารถนำกลับมาใส่น้ำได้อีกครั้ง ต่อมา อาร์ ตัวที่สาม Recycle เป็นการจัดการวัสดุเหลือใช้กลับมาเปลี่ยนแปลงรูปแบบ ทำให้สามารถใช้ประโยชน์ในรูปแบบอื่นๆ เช่น กล่องนมโรงเรียน เมื่อเราดื่มนมหมดเรียบร้อยแล้ว เราสามารถตัดหัวท้ายของกล่องนม จากนั้นนำไปล้างน้ำให้สะอาด และตัดสานเป็นกระเป๋าได้นะคะ และ อาร์ ตัวที่สี่ Repair คือการซ่อมแซม เมื่อเครื่องใช้ไฟฟ้าพัง ก็นำมาซ่อมแซม สามารถนำกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง ไม่ต้องซื้อใหม่ ต่อมานะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องของการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ก่อนที่จะปล่อยน้ำเสียนะคะ ลงสู่แหล่งน้ำ จะต้องบำบัดน้ำเสียเสียก่อนนะคะ โดยมีระบบบำบัดน้ำเสียของชุมชนนะคะ เพื่อนำน้ำกลับมาใช้ใหม่ ระบบบำบัดคราบน้ำมันทิ้งในบ่อน้ำทิ้งนะคะ การแยกขยะให้ถูกที่ก็เป็นการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากขยะก็เป็นบ่อเกิดแห่งความสกปรก มีกลิ่นเหม็น เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อโรค มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม การแยกขยะที่ถูกวิธีก็เป็นการเริ่มต้นง่ายๆ ที่ทำให้การกำจัดขยะเป็นไปอย่างได้ถูกต้อง ปลอดภัย โดยมีการแยกขยะดังนี้ค่ะ ถังขยะสีเขียวทิ้งขยะเปียกหรือขยะที่ย่อยสลายได้ เช่น เศษอาหารต่างๆ ถังขยะสีฟ้าทิ้งขยะทั่วไป เช่น ถุงพลาสติก ถังขยะสีแดงทิ้งขยะอันตราย เช่น แก้วแตก และถังขยะสีเหลืองทิ้งขยะรีไซเคิล เช่น กระดาษกระป๋อง การปลูกต้นไม้ก็เป็นการอนุรักษ์รักษาสิ่งแวดล้อม ซึ่งต้นไม้มีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตเป็นอย่างมาก เช่น การให้อากาศที่บริสุทธิ์ในการหายใจของสิ่งมีชีวิต เป็นภาพของทางโรงเรียนวัดปราสาท ปราสาทพิทยา ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตหนึ่ง ทำกิจกรรมในโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติค่ะ การใช้พลังงานทดแทน แทนการใช้พลังงานจากเชื้อเพลิง เช่น พลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานน้ำ เป็นการจัดการสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากข้างต้นที่กล่าวมาแล้วนะคะ การทำเกษตรปลูกผักกลางมุ้ง เป็นการลดการใช้สารเคมียาฆ่าแมลง เพื่อจะได้ไม่ทำลายห่วงโซ่อาหาร ก็เป็นการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราอยากมีสิ่งแวดล้อมที่ดี เราจะต้องช่วยกันดูแลรักษานะคะ สิ่งแวดล้อมมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตที่อาศัยในสิ่งแวดล้อมนั้น เช่น ใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์น้ำ ใช้อากาศที่บริสุทธิ์เพื่อการหายใจของมนุษย์และสัตว์ ใช้ดินเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตบนบก ใช้ทรัพยากรธรรมชาติในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ดังนั้น สิ่งแวดล้อมจะเปลี่ยนแปลงไปตามการกระทำของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้น ถ้าเราอยากมีสิ่งแวดล้อมที่ดี เราทุกคนจะต้องร่วมมือช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยการปิดน้ำไฟเมื่อไม่ได้ใช้ ใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก การใช้พลังงานทดแทน การปลูกต้นไม้เพื่อลดโลกร้อน และการนำหลัก สี่ อาร์ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ สิ่งแวดล้อมในวันนี้ คือมรดกที่ดีของลูกหลาน ร่วมกันอนุรักษ์พลังงาน เพื่อโลกและบ้านของเรา
อ่ะ นักเรียนป ห้า นะคะ เปิดใบงานสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมลูก นะคะ อ่ะ มาดูคำชี้แจง ให้นักเรียนยกตัวอย่างการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมมาอย่างน้อย ห้า ข้อนะคะ ให้นักเรียนยกมา ห้า ข้อ แล้วก็ลายมือครูขอสวยๆนะคะ ขอสวยๆนะลูกนะ ป ห้า วันนี้มีใบงานเดียวนะคะ เดี๋ยว เอ่อ สัปดาห์หน้าก็จะมาต่ออีกเรื่องหนึ่งเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ป ห้า ก็หมดแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ